และผลออกมาจบที่หนุมานครับ
แล้วกูโง่รามเกียรติ์ที่สุด
ก็ไม่แน่อาจจะตอบได้ก็ได้คำถามเกี่ยวข้องกับหนุมานครับเราถามว่าหนุมานมีสิ่งใดเป็นเพชร 1. หนุมานมีตาเพชร
อะไรอ่ะ
2. หนุมานมีขนเพชร
หมอยเหรอ
3. ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะพูดหมอยออกอากาศไม่ได้สิ
ขโมยขโมย
โอเคเขายังชั่ว
หลอยแหมเหรอ
อ่ะฟังช้าๆนะหนุมานมีอะไรเป็นเพชรหนุมานมีตาเพชรหรือหนุมานมีขนเพชรหรือหนุมานมีเขี้ยวเพชรหรือหนุมานมีเกราะเพชร
ต้องเล่าก่อนว่าหนูว่าเป็นคนจำอะไรเกี่ยวกับรามเกียรติ์ไม่ได้เลยเพราะว่ามันยากมากแล้วก็ถ้าให้วิเคราะห์นะหนูว่าตาเพชรมันน่าจะแบบว่าเล่นเลเซอร์ได้เวลาทำโชว์กระเทย
อืม
เพราะว่าถ้าจะเป็นเขี้ยวเพชรมันดูเป็นฮิปฮอปไปหน่อย
อ๋ออาจจะดูบิงบิงอะไรอย่างนี้นะ
หนูว่าฮิปฮอป มันดูบิงบิงมันแบบว่าฟันยังโอมอย่างเงี้ยไม่ได้ดูแบบฮิปฮอปยังเข้าไม่ถึงยุคนั้นตอบเลย
พี่เอแคลร์ตอบการตอบสำคัญมากผิดคือจบเกมเลยมิดจอทันทีพี่เอแคลร์ตอบว่า
เขี้ยวเพชร
หนุมานมีเขี้ยวเป็นเพชรเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้มีเขี้ยวเป็นเพชรนะฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับหนุมานมีขนเป็นเพชรครับผม
ไหลหมิวเหรอ
นางมีขนเป็นเพชรคือหมายถึงขนที่เป็นเพชรจริงๆเลย
ไม่ใช่ ไม่นี่
หุยมันเวอร์นะ
ใช่นี่คิดว่า มันสีขาวแล้วก็เวลาใส่ชุดโขนมันชอบไม่แบบว่าวิงวับน่ะ
อุ้ยอย่างนี้เกมก็จบแล้วละสิ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับ3 step ขึ้นมา
ก็ได้นอนแล้วเหรอเนี่ย
ต้องจบตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นครับถือว่าพี่แคร์มิดจอแล้วตอนนี้มิดจอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะยืนยันอย่างเป็นทางการครับ OC Interfruits นะฮะมอบ 5,000 บาทให้กับ
พระบาทน้ำพุค่ะเพราะตอนนี้เขากำลังแบบลำบากอยู่ด้วยแล้วเขากำลังขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเงินที่ได้ในวันนี้ก็จะเอาไปให้พระบาทน้ำพุค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับผม
ยินดีอนุโมทนาบุญพร้อมกันนะคะโอสา
ใช่ใช่ใช่ สา
ธุ เป็น 99ค่ะสา
สาธุ สาธุ 99ในคอมเมนต์มาเลยตอนนี้นะครับผม
ธุ
สนับสนุนโดย Oversea Interfruits
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ